สายจูงแมวสะท้อนแสงค่ะทุกคน ถ้าน้องเดินในที่มืดนะปลอดภัยแน่นอน แล้วก็เวลาน้องออกไปไหนตอนกลางคืนน่ะ เราส่องแสงไปเนี่ยค่ะ มันก็จะสะท้อนแสงให้เห็นในลักษณะแบบนี้นะคะ มองไกลๆในที่มืดได้ ดูนะ เนี่ย คือแสงกระทบเล็กน้อยก็มองเห็นน้องแล้ว นี่เลย แมวบ้านไหนชอบไปเที่ยวตอนกลางคืน <laughs> ใส่เสื้อให้น้องก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมคะ พาน้องไปเดินเล่นตอนกลางคืนนะคะ ต้องใส่กันไว้เนาะ เวลาแสงไฟกระทบเขาอะ คนจะได้มองเห็นน้องนะคะ เวลาใครขี่รถมาอะไรอย่างเงี้ยจะได้มองเห็นน้อง เออ เป็นสายจูงที่แบบ มันมีคุณสมบัติพิเศษที่ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> สายจูงสะท้อนแสง เห็นไหม มองชัดมาก คือมองอยู่ในที่มืดไกลๆอ่ะ แต่ถ้าปิดไฟเลยจะมองไม่เห็นนะคะ ต้องมีแสงไฟบ้าง เสื้อสายจูงตัวนี้มันจึงจะสะท้อนแสงให้เราเห็นแบบเด่นชัดมากๆ ดูตาน้องก็สะท้อนแสง ว้าย นี่มันแมวเป่าหรือยังไงเนี่ย